สวัสดีครับ ผมโชคจาก Dota Shop Thai นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเซตใหม่ของฮีโร่ลิกินะครับ เป็นเซตที่มาพร้อมกับ patch หกจุดแปดหนึ่ง นะครับ โดยได้จากหีบ Sinister Arcanary นะครับผม ก็เซตนี้นะครับ เป็นเซตที่มีด้วยกันทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ก็คือมีอาวุธ สอง ชิ้น มีหมวก มีไหล่ มีปลอกแขน แล้วก็มีหางนะครับ โดยเซตนี้นะจะเป็นเซตที่มีชื่อว่า Frozen Blood นะครับผม คือเลือดแข็งเลยนะครับ ปกติจะเป็นแค่เลือดเย็นนะ ก็ตัวของลิกิเซตนี้นะครับ จะเปลี่ยนให้กลายเป็นลักษณะคล้ายกับพวกนักรบมากกว่านักฆ่านะครับ เพราะนักฆ่านี่เหมือนกับว่าต้องซุ่มแอบเข้าไปฆ่าเลยครับ แต่ว่าชุดนี้ดูมีลักษณะของเกราะที่เยอะกว่าปกตินะครับผมมีลักษณะของดาบที่ดูเหมือนกับจะหนักกว่าปกตินะ ดูมันใหญ่ดูมันแข็งแกร่งมากกว่าดาบเดิมที่มันรู้สึกเหมือนจะเป็นเน้นความแหลมคมเน้นความขนาดเล็กขนาดบางเพื่อให้ลอบฆ่าได้ดีนะครับผมแต่ว่าเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นเหมือนเป็นนักรบมากกว่าเป็นนักลอบฆ่านะครับผม เอ่อส่วนที่เป็นหางนะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนกับเป็นขวานมั้งติดเข้าไปนะครับผมดูแล้วน่าจะ อืมไม่รู้ปกติลิกิใช้หางหรือเปล่านะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ เห็นแล้วก็ดูใหญ่กว่าปกตินะครับสำหรับหาง ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างจะชอบหมวกมากนะครับ เพราะว่าดีไซน์ออกมาได้สวยงามเสียอย่างเดียวก็คือเหมือนกับที่ไปใส่แว่นให้นะครับผม ถ้าปล่อยไม่ใส่แว่นเนี่ย ผมว่ามันน่าจะดูธรรมชาติกว่านะครับ ใส่แว่นแล้วมันดูตลกตลกไงไม่รู้ครับ ก็โอเคครับสำหรับเซตนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ